สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องชินกฤชว่องไวนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะพามาแกะกล่องรถใหม่เลยค่ะ เป็นรถขุด SANY รุ่น SY135C รถขุดขนาด 13.5 ตันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูที่อุปกรณ์แขนขุดนะคะ บูมและอาร์มนะคะ ที่เพิ่มกำลังการขุดให้มากขึ้น โดยระยะขุดลึกสุดอยู่ที่ 5.5 เมตร รองรับการทำงานหนักได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ SY135C คันนี้นะคะ น้ำหนักปฏิบัติงานนะคะก็คือ 13.5 ตัน เหมาะสำหรับงานขุดดิน งานตัก งาน ขุดหิน หรือว่างานตักหิน วางท่อตักทรายนะคะ งานทั่วๆไปนี่ค่ะ ก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ดูแข็งแกร่งแล้วก็สวยจัดจ้านเลยค่ะ SANY SY135C นะคะใช้เครื่องยนต์ Isuzu 4 สูบเทอร์โบ Common Rail ปั๊มนะคะไฮดรอลิกเป็นคาวาซากิ รุ่น K7V63 นะคะ มาตรฐานสูงจากญี่ปุ่นเลยค่ะ โรลเลอร์ 7 ตัวไบเทคประมาณ 60 เซนนะคะ
ครับ
สำหรับบุ้งกีนะคะก็ออกแบบมาให้มีความแข็งแรงทนทานนะคะ ขนาดมาตรฐานเลยค่ะ 0.53 ลูกบาศก์เมตร หรือว่า 0.53 คิวนะคะ สนใจรถขุด SANY นะคะ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะคะ ได้ที่บริษัท SANY ไทยยนต์เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณเจ๊ขวัญทีมงานโชคบุญเรานะคะ ที่ให้ช่องชินกฤชว่องไวได้มาร่วมแกะกล่องรถใหม่ในวันนี้นะคะ ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ติดมาในตัวรถเลยนะครับแล้วก็ไปติดตั้งรถ ข้างๆกัน